หน่วยงานความมั่นคงที่นราธิวาสให้ข้อมูลนะคะว่าฝ่ายความมั่นคงอยู่ระหว่างติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุกราดยิงอาสาสมัครรักษาดินแดนในอำเภอตากใบเสียชีวิตสองนาย เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลพร่อนอำเภอตากใบค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่กลับมาจากการดูแลความปลอดภัยให้กับคุณครูเมื่อวานนี้ เมื่อยิงเจ้าหน้าที่แล้วนะคะผู้ก่อเหตุยังได้ขโมยอาวุธสงครามชนิดอาก้าไปสองกระบอกรวมไปถึงอาวุธปืนประจำกายของอสทั้งสองนายด้วย แนวทางการสอบสวนพบว่าผู้ก่อเหตุที่ลงมือในครั้งนี้ มีไม่ต่ำกว่าหกคนค่ะในเชิงลึกคาดว่าอาจจะเป็นกลุ่มของนายมูฮัมหมัดอาฟามีซึ่งเป็นแนวร่วมในพื้นที่อำเภอตากใบ เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบวงจรปิดนะคะที่คาดว่าอาจจะถูกใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนีได้ ส่วนคดีที่มีผู้ก่อเหตุสองคนใช้ปืนสั้นยิงนายดือราแมมายอเสียชีวิตในสนามแข่งขันนกกรงหัวจุกที่บ้านตาแกะตำบลตาแกะอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แต่สำหรับคดีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะยังไม่ชัดว่าเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวหรือเป็นสถานการณ์ในพื้นที่ค่ะ